iPhone 17 เปิดตัวกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าคำถามก็คือจะซื้อรุ่นไหนดีที่เหมาะกับเรา ซึ่งคำถามนี้แหละผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็เล็งๆเหมือนกันว่าจะเอาอะไรดี ตอนแรกก็รู้สึกว่าเฮ้ย Air ก็เหมาะ ไปไปมาก็รู้สึกว่าตัวเริ่มต้นมันก็โอเคแล้วนะ หรือว่าจะต้องไปตัว Pro ดีนะครับ วันนี้เรามาไล่เรียงมาดูพร้อมกันเลยว่าคุณเหมาะกับรุ่นไหนนะครับ iPhone ที่เปิดตัวรอบนี้นะครับจะมี สาม รุ่นใหญ่ๆนะก็คือเป็นตัว iPhone 17 Pro iPhone Air แล้วก็ iPhone 17 นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัว Pro เนี่ยกับ Pro Max สเปคมันเหมือนกันเลยนะครับเขาก็เลยไม่ได้แยกออกมาจากกันนะครับ จุดต่างระหว่างตัว Pro กับ Pro Max มันต่างแค่ว่าหน้าจอที่ไม่เท่ากัน แล้วก็แบตเตอรี่ที่ต่างกันแค่นั้นเองนะครับ ที่น่าสนใจนะครับคือ iPhone Air เนี่ยสังเกตนะครับเขาไม่เรียกว่า iPhone 17 Air แต่เรียกว่า iPhone Air ดังนั้นก็เลยมีการที่เขาพูดคุยกันว่า หรือว่ารุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นตระกูลต่างหากที่ไม่ใช่ สิบเจ็ด อาจจะไม่ได้ออกทุกปี หรืออาจจะเป็นแค่ตัวทดลอง หรืออะไรก็ไม่อาจทราบได้นะครับ แล้วก็บางความเห็นก็บอกว่ามันอาจจะเป็นตัวทดสอบของตัว iPhone จอพับก็เป็นได้ เพราะว่ามันบางมากครับ แล้วก็จอมันใหญ่ใช่ไหมมันอาจจะเป็นครึ่งหนึ่งของจอพับ นึกออกไหมจอพับมีสองฝั่งใช่ไหมครับ ก็เอามาขายแค่ฝั่งเดียว อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เอามาขาย อันนี้เป็นแค่การคาดเดานะครับ ผมทำเป็นตารางออกมาให้ดูกันง่ายๆนะครับ ก็คือจะมีตัว สิบเจ็ด Pro Max นะครับ สิบเจ็ด Pro iPhone Air แล้วก็ iPhone 17 นะครับ อย่างแรกที่ต้องเอามาตัดสินใจคือเรื่องของสีสันนะครับ จะเห็นว่าตัว Pro และ Pro Max เนี่ยจะมีให้เลือกแค่ สาม สีเท่านั้นนะครับ ก็คือตัวสี ส้ม สีน้ำเงิน แล้วก็สีเงิน อันนี้เรียกภาษาง่ายๆเนาะ ส่วนตัว สิบเจ็ด เฉยๆเนี่ยมีสีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนตัว Air เนี่ยก็จะมีสีให้เลือกน้อยลงมาหน่อย ส่วนราคานะครับจะเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทที่ตัว iPhone 17 นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าการกระโดดแกปอะครับระหว่างตัวล่าสุดไปตัว Air เนี่ยมันห่างกันหมื่นหนึ่งค่อนข้างเยอะเลย แต่ตัว Air ไปตัว Pro เนี่ยห่างแค่ สี่พัน และตัว Pro ไป Pro Max ห่างแค่ ห้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับ ฉะนั้น สำหรับคนที่คิดว่าจะผ่อนรายเดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ เดือนเนี่ย อาจจะไปตัว Max เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่งบนะ ทีนี้ความน่าสนใจคือว่าตัว iPhone 17 ตัวธรรมดาเนี่ยแหละ ตัวล่างสุดเนี่ย มันมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นครับ แต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็นตัว สิบหก มันจะมีขนาดหน้าจอที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว และก็ไม่ได้มีตัวเทคโนโลยี ProMotion ซึ่ง ProMotion เนี่ยเอาง่ายๆมันก็คือ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นแหละครับ แต่ว่ามันเป็นศัพท์ของ Apple นะ ก็คือ ProMotion นะครับ ซึ่งรุ่นก่อนไม่มีมาให้ แต่รุ่นนี้มีมาให้แล้ว ทำให้หลายคนมองว่า iPhone 17 เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับ ส่วน iPhone Air เนี่ยจะเห็นว่าหน้าจอใหญ่ขึ้น แต่น้ำหนักมันเบามาก แค่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัม คือเบาที่สุดในกลุ่มนี้เลยนะครับ ส่วนตัว สิบเจ็ด Pro เนี่ยหน้าจอจะเท่ากับตัว สิบเจ็ด แต่หนักกว่า แล้วก็สเปคดีกว่า ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูในหน้าถัดไปนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต่างกันคือตัว body นะครับ ของตัว Pro และ Pro Max เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมชิ้นเดียว ซึ่งการเป็น Unibody เนี่ยมันทำให้ความแข็งแรงเพิ่มขึ้น แล้วก็การระบายความร้อนดีขึ้นด้วยนะครับ แต่ถ้าใครชอบจอใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ก็ต้องไป สิบเจ็ด Pro Max หน้าจอ หกจุดเก้า นิ้วนะครับ แต่ก็หนักเหมือนกันนะ สองร้อยสามสิบเอ็ด กรัม ถือว่าหนักเอาเรื่องเลยนะครับ มาดูเรื่องของสเปคกันบ้างนะครับ จะเห็นว่าตัว iPhone 17 ตัวเดียวเลยที่เป็นชิป เอ สิบเก้า นะครับ นอกนั้นเป็น เอ สิบเก้า Pro หมด แต่ถ้าดูให้ดีนะครับ จะเห็นว่าตัว iPhone Air เนี่ยเขาตัด จี พี ยู Core ออกไปตัวหนึ่งนะครับ จาก หก core เหลือแค่ ห้า core นะ แล้วก็แบตเตอรี่จะเห็นว่าตัว Air เนี่ย แบตเตอรี่สามารถใช้งานต่อเนื่องได้น้อยที่สุด พูดง่ายๆว่าแบตไม่อึดถ้าเทียบกับรุ่นอื่นนะครับ แต่ว่าก็แลกมาด้วยขนาดที่มันบางและเบามากๆนั่นเองนะครับ ส่วนพอร์ตการชาร์จทุกรุ่นเป็น ยู เอส บี-C เหมือนกันนะครับ แต่ว่าความเร็วของมันต่างกัน ถ้าเป็นตัว Air และตัวธรรมดาเนี่ยจะมีความเร็วอยู่ที่ ยู เอส บี สอง ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Pro และ Pro Max เนี่ยจะมีความเร็วอยู่ที่ ยู เอส บี สาม เรื่องของความเร็ว ยู เอส บี เนี่ยผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่อะไม่ค่อยเอาไปเสียบสายทำอะไรหรอก ในแง่ของการถ่ายโอนไฟล์อะไรนะครับ แต่ว่ากลุ่มของมืออาชีพ Professional เนี่ยเขาอาจจะต้องเอาไปเสียบกับตัว ฮาร์ดดิสก์เพื่อถ่ายโอนไฟล์อะไรต่างๆ ซึ่งพอเป็น ยู เอส บี สาม เนี่ยมันมี speed ที่มันเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ฉะนั้นการที่มันเอาความเร็วเนี่ยไปอยู่ในรุ่น Pro มันก็เลย make sense มากๆ ถัดมาเป็นเรื่องกล้องนะครับ จะเห็นว่าในตารางเนี่ยมันจะมีตัวกล้องที่อยู่ด้านบน แล้วก็ระยะการซูม optical ด้านล่าง ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นประเด็น Apple เนี่ยใช้คำทาง Marketing ที่หลายคนใช้คำว่า mislead คือทำให้คนเข้าใจผิดได้ง่ายๆเลยนะครับ คือแบรนด์อื่นๆเนี่ยเวลาเขานับระยะกล้อง หรือว่านับความละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะนับจากตัวเลนส์จริงๆ ถูกไหม แล้วก็ถ้าเกิดเป็นการ crop เข้าไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น เอ ไอ Zoom บ้าง หรือว่าเป็น Digital Zoom อะไรแล้วแต่เทคนิคที่เขาเรียกนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเขาจะไม่ใช้คำว่า Optical Zoom เรื่องสมัยก่อนเนี่ย Sony ก็ใช้คำว่า Clear Zoom นะ แต่ Apple ใช้คำว่า Optical Zoom ทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นการซูมด้วยตัวเลนส์จริงๆ ซึ่งไม่ใช่นะครับ ซึ่งถ้าไปอ่านในรายละเอียดดีๆของ Apple น่ะจะเห็นเลยว่ามันคือการ crop zoom iPhone 17 Pro Max กับ iPhone 17 Pro เนี่ยมี สาม กล้องเหมือนกันนะ จะเป็นกล้อง สี่สิบแปด ล้านทุกตัวเลย ก็มุมกว้าง สี่สิบแปด กล้องปกติ สี่สิบแปด กล้อง tele สี่สิบแปด นะครับ ส่วนตัว Air เนี่ยจะมีกล้องตัวเดียว สี่สิบแปด ล้านนะครับ ซึ่งมันเป็น system เดียวกับ iPhone 16e ใช้กล้องตัวเดียวนะครับ ส่วน iPhone 17 เนี่ยจะมีกล้อง สอง ตัวก็คือเป็นตัวมุมกว้าง สี่สิบแปด แล้วก็กล้องปกติ สี่สิบแปด นะ แต่ถ้าเราเลื่อนมาดูข้างล่างสุดเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะบอกระยะตัวเลือกการ Optical Zoom เนี่ยไว้หลายระยะเลยนะ ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าหลายคนเข้าใจผิดนะครับ จนมันเกิดดราม่าขึ้นมา แต่ถ้าถามว่าการแบ่งระยะซูมอย่างเงี้ยในการใช้งานจริงมีผลยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกว่ามันทำให้เราถ่ายง่ายขึ้น เพราะว่าระยะที่มีให้เลือกอ่ะมันมีหลายระยะ เวลากดซูมกดอะไรต่างๆอ่ะมันสะดวกขึ้นครับ และอีกประเด็นหนึ่งคือความละเอียดอ่ะมันเหลือเฟือครับ แม้เขาจะบอกว่า crop มาแล้วเหลือ สิบสอง ล้านพิกเซลหรืออะไรก็ตามนะครับ เพราะว่าผมอยากอธิบายอย่างนี้ คือ จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นกล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล สองร้อย ล้านพิกเซล อะไรพวกเนี้ย สุดท้ายอ่ะเวลาอัพขึ้นโซเชียลมีเดียเนี่ย มันจะอยู่ไม่เกิน สี่ ล้านพิกเซล แค่นั้นนะครับ เพราะว่าถ้ามันใหญ่กว่านั้น มันจะโหลดช้า มันเปลืองเน็ต เปลือง bandwidth นะครับ ฉะนั้น ในการใช้งานทั่วไปในการอัพขึ้นเว็บขึ้นอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมีความละเอียดไม่เกิน สี่ ล้านพิกเซลนะครับ หรือบางเว็บอาจจะอนุญาตให้ถึง หก ล้านพิกเซลนะครับ ฉะนั้นในความเป็นจริงที่เราถ่ายมาที่ สิบสอง ล้านพิกเซล หรือ แปด ล้านพิกเซลเนี่ย มันเหลือเฟือมากสำหรับการใช้งานบนออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ แต่การถ่ายละเอียดละเอียดมาอย่างเงี้ย มันมีประโยชน์ในการที่เราเอามาตกแต่งภายหลัง เช่น เราถ่ายปุ๊บ เราจะเอามา crop บางส่วนนะครับ ซึ่งอันนี้แหละมันจะประโยชน์มากถ้าไฟล์มีความละเอียดสูง ซึ่ง Apple เองเขาก็มีโหมดให้ตั้งเป็นความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้าน แล้วก็ สี่สิบแปด ล้านนะครับ เป็นความละเอียดสูงพิเศษนะ ซึ่งคนทั่วไปอ่ะแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องใช้ครับ แต่ว่าความละเอียดสูงพิเศษเนี่ยมันมีเอาไว้ใช้ในโอกาสพิเศษหรือบางอาชีพ เช่น ถ้าสมมติว่าคุณต้องไปถ่ายจิตรกรรมฝาผนังในวัดอย่างเงี้ย ซึ่ง มันต้องเก็บรายละเอียดมาเยอะมาก และบางครั้งเราอยากถ่ายปุ๊บ เอามา crop มาซูมดูว่าตรงเนี้ย detail มันเป็นยังไง อันนั้นแหละจะมีประโยชน์ถ้าเราใช้ความละเอียดสูงๆ สี่สิบแปด ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้าทุกรุ่นเหมือนกันนะครับ เป็น สิบแปด ล้านพิกเซล Center Stage นะครับ กล้องหน้ารุ่นนี้เหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาครับ ผมเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีมือถือหลายๆรุ่นที่ทำฟีเจอร์เดียวกับ Apple นะครับ เพราะว่าเขาออกแบบเซ็นเซอร์กล้องหน้าให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ แล้วทีเนี้ยเวลาถ่ายอ่ะ ไม่ว่าคุณจะถ่ายแนวตั้งหรือถ่ายแนวนอน มันจะได้ความละเอียดเท่ากัน ไม่สูญเสียรายละเอียดครับ เป็นยังไงไปดูกันนี่นะครับ จะเห็นว่าเราถือแนวตั้งนะ แต่กล้องมันกลายเป็นแนวนอนได้อ่าแล้วมันสามารถใช้งานได้ทั้ง โหมดภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ ข้อดีของการที่เราถือแนวตั้ง แต่ถ่ายคลิปได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ ก็คือมันถือได้มั่นคงกระชับมือกว่า และอีกอย่างหนึ่งคือว่าเวลาที่สายตาเรามองที่กล้องอะครับ มันจะ center มากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเวลาเป็นกล้องแนวนอนเนี่ย สังเกตเลยหลายคนที่ถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายเซลฟี่เนี่ยด้วยกล้องในแนวนอนและมองหน้าจอเนี่ยสายตาเวลามันถ่ายออกมาตามันจะเอียงๆนะครับ แต่พอเป็นแนวตั้งอย่างเงี้ยกล้องมัน center กว่านะครับ ฉะนั้นมันทำให้ผลลัพธ์ออกมามันดูดีขึ้นและมันใช้ง่ายขึ้น อันนี้แหละที่ผมบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ใช้ได้จริงในชีวิตจริงนะครับ และเหมาะมากกับยุคนี้ ถัดมาเลยคือรุ่นนี้สามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกันได้แล้วนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ของใหม่สำหรับคนที่ใช้ Android นะครับ แต่สำหรับคนที่ใช้ iPhone เนี่ยมันคือของใหม่ แต่เอาเข้าจริงจะบอกว่าเป็นของใหม่ของ Apple ก็ไม่เชิงซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าที่จริงแล้วแต่ก่อนเนี่ยมันก็มีแอปที่สามารถติดตั้งแล้วถ่ายกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกันได้นะครับ และไม่ใช่ว่า ถ่ายได้แค่กล้องหน้ากล้องหลังของกันนะ มันสามารถแยกได้เลยว่าจะให้ record เป็นหนึ่งไฟล์ หรือว่าแยกไฟล์กล้องหน้ากล้องหลังก็ทำได้ถ้าใช้แอปข้างนอกนะครับ แต่ว่าคราวนี้ Apple เอาฟีเจอร์เนี้ยมาใส่ในตัวกล้องของตัวเองในแอปกล้องเดิมๆเลยนะครับ ซึ่งจะ record ออกมาได้เป็นหนึ่งไฟล์เหมือนทาง Android นะครับ แต่สิ่งที่ผมรอดูคือ ผมอยากรู้ว่า Quality มันจะดีกว่าฝั่ง Android ไหม เพราะว่าฝั่ง Android อ่ะมันทำได้นานแล้วก็จริง แต่ส่วนใหญ่นะครับ ความละเอียดจะออกมาอยู่ที่ Full เอช ดี ไม่เกินนั้นนะครับ ผมเลยไม่รู้ว่าโหมดนี้ของตัว iPhone ตัวเนี้ยที่ตัวชิปมันแรงมากๆเนี่ย มันจะทำให้ Record ได้ถึง สี่ เค หรือเปล่า ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ถ้าทำได้อย่างนั้นอ่ะจะดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เล็ง iPhone Air ไว้นะครับ ผมจะบอกเรื่องนึงให้รู้เผื่อคุณตกหล่นไปนะครับ คือรุ่นเนี้ยมีลำโพงแค่ตัวเดียวนะ ในขณะที่ iPhone ตัวอื่นอ่ะเขาเป็นลำโพงสองตัวลำโพงคู่นะ รุ่นเนี้ยมีแค่ตัวเดียว ฉะนั้นถ้าคาดหวังการอิ่มเอมจากการฟังเสียงจากลำโพงบนตัวมือถือเนี่ย มันอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ อีกเรื่องนึงก็คือตัว iPhone Air ไม่รองรับซิมแบบ Physical แล้วนะครับ จะใช้ eSIM อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นถ้าใครที่คิดจะใส่ซิมแบบซิมการ์ดปกติเนี่ย ก็ต้องเลือกรุ่นอื่นใช้ iPhone Air ไม่ได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ที่พูดมาเนี่ย ก็น่าจะครบถ้วนเรื่องหลักๆสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วนะ ทีนี้เรามาดูทีละตัวเลยครับว่ารุ่นไหนเหมาะกับใครนะครับ เริ่มที่ iPhone 17 เอาจริงๆรุ่นนี้เนี่ยผมคิดว่ามัน perfect มากๆสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับ ทั้งในแง่ราคาแล้วก็สิ่งที่ได้รับ เพราะว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยตัวเริ่มต้นที่เป็น iPhone สิบหก เนี่ยมันจอ หกจุดหนึ่ง ใช่ไหมแล้วก็ไม่มีหน้าจอโปรโมชั่น ซึ่งหลายคนบ่นมากๆ แต่ส่วนตัวผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวเนี้ยให้มาแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของความเร็วอะไรต่างๆเนี่ยชิป เอ สิบเก้า เนี่ยมันแรงเหลือเฟือละ มันคือชิประดับ top tier ละ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องประสิทธิภาพการใช้งานเลย มันครบถ้วนแล้วนะครับ แล้วก็ขนาดหน้าจอ หกจุดสาม เนี่ยมันอยู่ในระยะที่พอดีมือ ไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไป ยังอ่านได้ แล้วก็ใส่กระเป๋าพกพาง่าย จะถือถ่ายคอนเทนต์นานๆ ก็ไม่เมื่อยมือนะครับ ถือว่าดีมากๆเลย เรื่องกล้องเนี่ย จริงๆเนี่ยมันให้มาสองตัวเนาะ แต่ว่าสำหรับคนทั่วไปผมเชื่อว่ามันเพียงพอ เพราะว่ากล้องวายก็ถ่ายมุมกว้างได้ ส่วนกล้องหลักเนี่ยเราสามารถ crop ซูมได้ที่ระยะ สอง เท่าที่มันรายละเอียดยังโอเคอยู่ แต่ถ้าไปไกลกว่านั้นเนี่ยมันก็จะเริ่ม drop ละ คุณภาพเริ่มจะไม่ค่อยโอเคละนะครับ ฉะนั้นสำหรับคนส่วนใหญ่ผมคิดว่ามันเพียงพอแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานประจำวันแล้วนะครับ ถัดมาคือ iPhone Air นะครับ เป็นรุ่นที่หน้าจอใหญ่ขึ้นมาเป็น หกจุดห้า นิ้ว แต่ว่าบางและเบาที่สุดนะครับ หนักแค่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมแค่นั้นเองนะ ส่วนตัวผมชอบรุ่นนี้มากนะครับ แม้ว่าหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยมันเพิ่มเงินอีกนิดนึง ไปเอารุ่น Pro ดีกว่า หรือว่ารุ่นตัว สิบเจ็ด ธรรมดา สเปคดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกว่า Air เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ออกมาเฉพาะกลุ่มจริงๆ ผมเชื่อว่ากลุ่มที่ชอบเนี่ยคือสายแฟชั่น ชอบอะไรที่มันสวยๆงามๆนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่เน้นการอ่านการมองการพิมพ์นะครับ ก็จะได้จอที่มันใหญ่ หกจุดห้า นิ้วนะ แล้วก็สามารถพิมพ์ง่ายอะไรง่ายนะครับ น้ำหนักก็เบาพกพาใส่กระเป๋าง่าย หรือคนที่พกสองเครื่อง ใช้ Android เครื่องหนึ่งใช้ iPhone เครื่องหนึ่งนะครับ ผมว่ารุ่นเนี้ยเหมาะมากนะครับ เพราะว่าพอกล้องเดียวเนี่ยแล้วเรามี มีพวก Android ที่กล้องดีอีกเครื่องหนึ่งเนี่ย มันก็โอเค เราก็ไม่ซีเรียสเรื่องกล้องแล้วถูกไหมเราก็ใช้กล้อง Android เอานะครับ มันก็ทำให้สามารถพกพา สอง เครื่องได้โดยที่ไม่หนักเกินไปนะ ผมเชื่อว่าหลายคนหาอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ อีกกลุ่มนึงที่ผมคิดว่าน่าจะชอบรุ่นนี้ก็คือสายแฟชั่นนะครับ เพราะว่ามันดู slim มันดู มันดูน่าดึงดูดมากๆนะครับ แล้วก็คนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเทคโนโลยีอะไรขนาดนั้น เช่น พวกคนที่สูงวัยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาไม่ต้องการกล้องที่มันดีเวอร์ แต่เขาต้องการจอที่มันใหญ่อ่านง่ายถูกไหมลำโพงเขาก็ไม่ต้องการสตูดิโออะไรให้มันนักหนา แต่ว่าต้องการที่มันได้ยินฟังรู้เรื่อง ฉะนั้นผมคิดว่ารุ่นเนี้ยมันก็ตอบโจทย์คนหลายๆกลุ่มเหมือนกันนะครับ โดย key หลักเอาง่ายๆเลย ชอบเครื่องที่จอใหญ่และเบา แต่อีกจุดหนึ่งที่ผมลืมบอกไปเมื่อกี้เลยคือ รุ่นนี้ไม่สามารถถ่ายแบบ macro ได้นะ เพราะว่าการจะถ่าย macro ได้ต้องมีเลนส์มุมกว้างนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ไม่มีทำให้ไม่สามารถถ่าย macro ได้นะครับ เอาเป็นว่ารุ่นนี้ไม่เหมาะกับคนที่ซีเรียสเรื่องกล้องนะครับ แต่เหมาะกับคนที่ชอบความบางเบาพกง่ายเครื่องสวยนะ สุดท้ายเลยคือตัว Pro นะครับ รุ่นนี้ผมว่าหลายคนชอบหลายคนโดนนะครับ คือด้วยราคาที่มันต่างจากตัว Air แค่ สี่พัน บาทเนี่ย หลายคนเลยลังเลว่าจะเอาจอใหญ่ที่เป็นตัว Air ดีไหม หรือว่าเพิ่มอีก สี่พัน บาท แล้วก็มาซื้อตัว Pro เลย แต่จอเล็กกว่านะ แต่ สี่พัน บาท หลายคนมองว่าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนเนี่ย ผ่อนต่อเดือนมันไม่ต่างกันเท่าไหร่ ฉะนั้นขยับรุ่น Pro ดีกว่า ซึ่งมันจะโอเคมากๆครับ ถ้าคุณใช้ครบทุกอย่าง มันก็จะคุ้มค่า ที่แน่ๆเลยมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปครับ หรือว่าถ่ายคลิป เพราะว่ากล้องหลังที่มันให้มา สาม ตัวเนี่ย เพิ่มระยะ tele มา มันทำให้การซูมดีขึ้นกว่าตัว Air แล้วก็ตัว iPhone 17 ธรรมดานะครับ ดังนั้นถ้าคุณทำงานด้วยมือถือใช้ iPhone ถ่ายงานจริงจังนะครับ ก็ควรขยับมารุ่น Pro ผมคิดว่าเหมาะนะครับ อีกกลุ่มก็คือคนที่เล่นเกมครับ เพราะว่าจากข้อมูลที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่ารุ่นนี้ระบายความร้อนดีขึ้น ฉะนั้นก็มีแนวโน้มที่เราจะเล่นเกมได้ประสิทธิภาพสูงสุด frame rate สูง frame rate ไม่ drop มากกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ รวมถึงรุ่นที่เป็นตัว Air หรือว่าตัว iPhone 17 ธรรมดานะครับ ส่วน iPhone 17 Pro Max เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบจอใหญ่จริงๆครับ ใช้มือถือเป็นหลักจริงๆจังเลย เพราะว่าจอมันใหญ่ หกจุดเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็จัดเต็มทุกสิ่งอย่างนะ แบตเตอรี่ก็ optimize มาดีกว่าชาวบ้านนะครับ แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าตัว Pro กับตัว Pro Max เนี่ยชาร์จด้วยความเร็ว สี่สิบ วัตต์นะ แต่ตัว Air แล้วก็ตัว iPhone 17 ธรรมดาเนี่ยชาร์จด้วยความเร็ว ยี่สิบ วัตต์นะครับ ฉะนั้นถ้างบถึงจริงๆอ่ะ ผมรู้สึกว่าเล่นตัว Pro ดีกว่านะครับ หรือไม่ก็ไป Pro Max เลยนะ แต่ถ้าไม่ซีเรียสมากไม่อยากเปลืองงบเยอะนะครับ ผมรู้สึกว่าตัว สิบเจ็ด เนี่ยมันเหมาะกับคนส่วนใหญ่ละ ใช้ได้เหลือเฟือเลยนะครับ ส่วนถ้าคนที่อยากได้จอใหญ่แต่อยากประหยัดงบไป Air นะ ผมว่าแค่นี้จริงๆมันโอเคหมดแล้วนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยที่บอกว่าตอนแรกอยากได้ iPhone Air ใช่ไหม แต่พอมา revise อะไรทุกอย่างแล้วอ่ะผมคิดว่าผมจะซื้อ iPhone 17 ตัวธรรมดา ด้วยเหตุผลอย่างแรกคือมันถูกที่สุดครับ และความถูกของมันอ่ะมันครอบคลุมทุกอย่างแล้วนะครับ เหตุผลที่สองคือตัว Air มันตัดฟังก์ชันบางอย่างออก ซึ่งผมเองในฐานะที่คนทำคอนเทนต์ทำรีวิวใช่ไหมพอมันตัดบางอย่างออกไปอ่ะมันทำให้ผมไม่สามารถทดลองหรือทดสอบอะไรต่างๆได้ ผมเลยมองว่าผมใช้ตัว สิบเจ็ด ธรรมดาดีกว่า และอีกอย่างเนี่ยคือผมมีมือถือหลายเครื่อง ผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรที่มันเวอร์วังกับ iPhone เครื่องนี้นะครับ ซึ่งในสมัยก่อนๆเนี่ยผมใช้ iPhone แค่ใช้ Ecosystem ของมันอยู่แล้วนะครับ ผมใช้ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ลากยาวมาจนถึงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น iPhone 16e ซึ่ง iPhone 16e ผมจะมองว่ามันเพียงพอสำหรับผมเลย คือมันมันไม่ มันโอเคทุกอย่างอะยกเว้นอย่างเดียวคือจอมันเล็กไปหน่อย พอผมมาเจอตัวเนี้ย หกจุดสาม ผมรู้สึกว่า เออ ขยับเพิ่มมาอีกนิดนึงมันก็น่าจะดีขึ้นแหละนะ ถึงแม้ในใจอะอยากจะไป หกจุดห้า ก็ตาม แต่รู้สึกว่า หกจุดสาม ก็น่าจะเพียงพอแล้ว เทียบกับฟีเจอร์อะไรต่างๆที่มันได้นะครับ แล้วก็เรื่องของราคานะ ท้ายสุดผมเลยคิดว่าผมจะกดตัว iPhone 17 มาใช้เอง และกด iPhone 17 Pro Max มาให้แฟนใช้นะครับ เพราะว่าแฟนผมใช้ตัว iPhone เป็นหลักเครื่องเดียวเลยนะครับ ส่วนผมเนี่ยใช้อะไรหลายๆเครื่อง ฉะนั้นแค่นี้พอแล้วนะ นี่ก็คือความเห็นของผมนะ ส่วนคุณคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับ หรือว่าซื้อรุ่นไหนก็มาแชร์กันได้นะ